ไหนอีกแล้ว พี่ทำอะไรพี่ พี่เตรียมกระเป๋าไปโรงเรียนใช่ไหม
พี่ช่วยหมา
ฮะ
พี่ช่วยหมา
ไหนหมาเป็นไรครับ
หมาเป็น
แล้วหมาเป็นไรครับ
หมาร้องไห้
อ๋อหมาร้องไห้โอ้ หมาร้องไห้
พาไปจับ หมาดีกว่าไหม
คนนั้นทำอะไรคนนั้นทำอะไรอยู่ นั่นทำอะไรอยู่ นั่นทำอะไร หมาร้องไห้
เอ๊ะ เพราะว่าหา ดูดิ เดี๋ยวลงมาไม่
อ่ะเดี๋ยวรถเต้นนะ เอาไป เอาไป
พี่ตาจะเต้นโอ้
เดี๋ยวรถเต้นเอาล้มเลย
ย
ล้มเลย
กวนกวน
ล้มเลย
คุณตา
เดี๋ยวรถเต้น
หนูกลัว คุณตาหนูกลัวค่ะ
เดี๋ยวรถเต้นเลย อ่ะ เดี๋ยวรถเต้นเลย
แข็งแล้ว คิดออกแล้ว อ่าฮะคิดออกแล้ว
คิดอะไรวะ คิดอะไรออกวะ
ไอ้ฮาวาเชลี่เก่
เอา
ไอ้ฮาวาเช่ ไม่อีกแล้ว ฮาวา ฮาวาทำไมมาเหล่านี้เนี่ยออกไปข้างนอกไปไปกินข้าวเลยไปกินข้าว
ไปกินข้าว กินข้าวเลย
ไปสิ
กินข้าวปะเอากินข้าวนะ
ไป
ข้าวแล้วปะ โอ้น้องแพนด้าแพนด้ากินข้าวกับยาย น้องแพรวานี่แพนด้า แพนด้ากินข้าวกับอะไรแพนด้า
เออ
ข้าวอะไรมั่งเนี่ย ข้าวอะไรมั่งเนี่ยโอ
ข้าวกับไก่
้
เห็นไหม
หลายอย่างเลย
เต็มหมดแล้ว
หลายอย่างเลย
เต็ม
ใครเป็นคนทำเนี่ย
ทั้งกินค่ะ
ฮะ
หนูไม่กินค้่ะ
โอ ทุ่มสองทุ่มแล้วครับข้าวเย็นนะเนี่ย
หนูไม่กินค่ะกินสิผักผลไม้มันจะได้แข็งแรงกินผักค่ะ กินผักสิเร็วๆกินผักเร็วๆจะได้อ้วน
กินอะไรเลย อะไรบ้าง
เออไม่อีก มาเถอะมาอีกมาลูกมา
เดียว
เองไม่ได้ยินเลยครับเลย เร็วอะไรเร็วเพราะว่าอะไร
เราไม่กินผักอ่ะ
เอง
นะพ่อแม่ลูก
เอา
นี่พ่อ พ่อนนท์
ตอนนี้ไม่สวย
แม่เล็ก แพนด้ากับแพรวานั่นยาย นั่นยาย
เพื่อจะถ่ายรูปร้านกิน
นั่นยายนี่ตา เป็นตากล้องอยู่ตากล้อง
จ้ะ
ตากล้อง
น้ำปลาอยู่ข้างนอก
ตากล้อง
เอา
กินไป
อันนี้จะกิน
พ่อ
ไป
เอง
แม่ลูกวันนี้
กินไป
เดี๋ยวยาเข้าให้อีก
แม่ ให้พ่อแม่ลูกมัน
กินข้าวครับอะไร
ดีๆ
ให้พ่อแม่ลูกวันนี้อยากเป็นเด็กเมื่อวาน
เออ
เดินไปอีกแพรวาเดินไปอีกให้พ่อนั่งดีๆเดี๋ยวไปหาตานู่น
โอ๊ย
เฮ้ย
มา
แพนด้าเธอมา เดินมา
โอ๊ยเห็นนะ
ได้กินอะไรแพนด้าแพนด้ากินอะไร
ไก่ก็ไก่แล้ว
แพนด้ากินอะไรแพนด้า
อยู่น้ำตา
แต่ว่านั่งตรงนี้เลยไม่ได้ไปไหนนั่งลงไป
ไม่เอา
นั่งลง
ทำไมอ่ะ
กินก่อนเดี๋ยวง่วงนอนแล้วกินก่อน กินเดี๋ยวกันเอาเนี่ยมากินนะกินอะไร เราจะกินนี่เหรอเอาไป
กิน
เอามา
ช้อนมาตา
ช้อนไป
ช้อนมา
ช้อนช้อน
โอ๊ยทำไมเธอไปไกลๆอีก
อะไร
มากเลยอ่ะ
หนูจะเอาอะไร
ไม่แกงเห็ดบวกของยาย
โอ๊ยหนู
ฮะ
นี่แกงเห็ดบวก
อะไรเหรอคะวะ
ของยาย
แม่ว่าจะเอาอะไร
คะวะไปละ
ส่งมาจากอำนาจเจริญนะเนี่ย
คะวะจะเอาห่างไหมนะ คะวะจะเอา
แม่ว่าจะเอาอะไรถามยายถามว่าแม่ว่าจะเอาอะไรยายจะได้เอาให้
นี่อะไรครับ
เอาอะไร
คะวะจะเอา
นี่ไงไก่ชีสอร่อยแล้วลูก
ห่าง คะวะจะเอาห่าง
โอ้ผัดปลาหมึกด้วย ผัดปลาหมึกด้วยแกงเจียว
อร่อยไหม
ดอง งับงับงับนะ งับงับเลย ตากล้องกินทีหลังตากล้อง
นี่ไงหนูนี่
อันนี้นี่ดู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 เนี่ยเปิดดูเนี่ยดูเนี่ย ได้ พ่อแม่ลูกลูกยาย
พร้อมแล้ว
เฮ้ยมีบางสองก็เองจะกินยังไงอ่ะเอาไปกินยังไง
ตา
เอาไปกินยังไง
อ่ะกิน งับงับงับ เอา
มาพี่โอ๊ตกินจัง เอาก็กินกัน
กินฮะ
กินให้ดีๆทีหิวมากเลย
ตากินอะไรดีวะ ตากินอะไรดีวะ กระดาษพริกจุก
เรียนซ้อน
ให้หน้าลอยๆเลยดิ
แล้วจะพาไปตลาดวัดสุทธิ งานวัดวัดสุทธิอ่ะ
เออเปลี่ยนดิ กินอะไรเนี่ย
เสียงเคี้ยวไก่ขอบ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 เลย เลยล่ะ
อะไรอ่ะ
ยายจะใส่น้ำพริกกะปิและน้าข้าวอีกไหม
ไปไหม
พอแล้วล่ะเดี๋ยวมันกินนอนกระวนกระวาย
ข้าวดูก็มี อร่อยไหม
น่ากิน
อร่อยลูก อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมพ่อเรา
อืม
อร่อย
อร่อย อร่อยกินได้ไหม เอากินกับข้าวแม่
เล่นแล้วหลบแล้ว
พรุ่งนี้กินข้าวกับนั้นนะ
อะไรอ่ะ
พรุ่งนี้กินข้าวกับแกงจืดนะก่อนไปโรงเรียน
เออ
เพราะว่าอยากเอา
ว่าจะเอาอะไร
แม่เอาเจงจืดไปด้วยไหมอ่ะ
ชอบไป
แม่เอาเจงจืดเอาไปโรงเรียนไหมอ่ะ
ออกไปดิออกไปโรงเรียน ออกโรงเรียนด้วยพวกนี้
กินอยู่บ้านก็พอแล้ว
อ๋อ กินที่โรงเรียนลูกที่โรงเรียนมีกับข้าว
อืม ไปแพนด้า เอามาเอามา
กินแต่ไก่ทุกวัน
ไหนแพนด้า
ยังไงลูกยังไงกิน กินข้าวด้วยมันจะได้นอนหลับ มันจะ
อร่อยเข้า
เรียนก็หนักยาย
อืม
ก็รู้
ยิบหายแล้วกู
ไปเอาขวดนมมาทิ้งแล้วเหรอ
ช้อนเผ็ดแล้วด้วยลืมไปเลย
ตักไปทำได้
ว่าจะเผ็ดหรือเปล่าเนาะ
ไม่เผ็ดหรอก
มันจะซื้อแบบเป็นแก้วให้มันใช้
ตาโกดตาเกิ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 ด ตาหนูอยากดูโทรศัพท์
เอาทำอีกนั่งดู
ตาทำไมไม่ดูโทรศัพท์ตา
พ่อ เออ ติดพ่อมาเลยเห็นให้ดูให้ดู พ่อ
ตาเนี่ยเว้ยตาทำอะไรเนี่ยตาทำนิ้วใช่ไหมนี่
อืม
เจ๊เจ๊เจ๊ไม่ออก
ยายแล้วไปไม่ได้ เอาของอ่ะ เอา
อะไรอ่ะ
อืม
ไอ้หนังมัน
จ้า
ตกใจหมดเลย
น่ากินยังไง
จุงยิงยิงคือ
กิน โอเค
พ่อ
อืม
ไม่
นี่ไงลูก
เอาป่ะเนี่ย
ยายเห็ดปลอกยาย
เอาป่ะ
เห็ดปลอกยาย นี่ข้าวเหนียว
อืม อร่อยเหรอ
อืม อืม อืม
พอเลยต้องกินแล้วไอ
แม่ปาเต้
ขอบคุณหมดแล้วครับ
เอาข้าวอีกไหมลูก ว่าไว้ตรงนั้นอีก
ทำไม กินหมดแล้วอ่ะ
กินข้าวหมด
ลงนอนแล้ว
ไว้
นอนแล้ว
ไว้
อ้าว
พอ
อะไรทั้งกินทั้งไอ
อืม นี่น้ำมูกนะกินน้ำเย็นนะ
อ่ะ
กินน้ำมูกนะ
หนูอยากกินด้วยนะครับแม่
ไม่ ไม่ โดนฟาดนะไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง
มันฝาดนะ มันฝาดนะ
เดี๋ยวพี่วาก็นอนฝันหรอก
อืม ไม่กันตีกัน
อะไรกันเนี่ย แล้วสิ เดี๋ยว จะทำอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
จะทำอะไรอ่ะอยากกินเป็น โอเค
กินดีๆวางลง แต่มันตก
เอ๊ะ เป็นก็ไม่ได้เหรอ ไปรับแม่
อะไรวะ
แล้วเหรอ
อะไรวะ
เรียกเลย
ไออยู่นะห้ามกินเป๊ปซี่นะ ไออยู่นะน้ำเย็นอ่ะแล้วต้องกิน จะลืมมันน้ำนะฮะ
หนูว่าคัดเสื้อผ้าแพรวา ขึ้นมาข้างบน
จับแม่
โบนะโบอยู่นะโบ อ๋อ
ไม่ได้ใส่ชุดแล้ว
ไม่ได้แล้ว
บอกว่าใส่ชุดอยู่บ้าน
ระวังแต่ชุดนักเรียนไม่ได้หรอก
ทำไมอะครับ
อ่า
แล้วจะใส่ชุดไหนที่มันไปโรงเรียนได้ครับ
ยังไม่ได้ซักรองเท้าแทน
เอาเพิ่งเปิดพรุ่งนี้เหรอเปิดพรุ่งนี้เหรอ เพิ่งเปิดใช่ไหม
น้องผ้าใบนี่เหรอ
รองเท้านั้น ใช้ไม่ได้ เวลากลับบ้าน
เดี๋ยวไปวางไว้
ไม่อยากกินไก่ทอดอ่ะ
รอ
เลยไปอาบน้ำนอนนะ โอเคไหมอย่าทิ้งยายมาก
น้
พอนั่งดีๆ เปลี่ยนไปด้วยเท้า
ทวา ทวาก็นั่งไหนอ่ะ
น้องเขาไม่เบียดเลย
อืม
น้องไม่เบียดน้อยไอ้ลุง มันได้เบียดขา แต่ดีนะมันนอนกลางคืนมันไม่เบียดแม่
มันเบียดแต่โดนสาบ
มันไม่เบียดแม่ แต่อันนี้อ่ะที่
ำ
แล้ว
มือมาทับเลยอ่ะ
สาบไม่ติดเลย ทำอะไรอ่ะ
แล้วมันไปหาปังปัง
ทวาก็เข้าไปแยกกับปังปังอ่ะปังปังเขาร้องไห้
วันนี้ปังปังมาเล่นด้วยปะ
เหลือ
ปังปังร้องไห้แง่แง่แหละ
นอนแบบถึงตาย
ปังปังร้องไห้แง่แง่แง่แหละ ร้องนะแง่แง่แง่ ปังปังอ่ะ ปังปังอ่ะปังปังเขาบอกว่าปังปังอยากไปโรง ปังปังไปโรงเรียนกับแพรวาไหมไป
อ๋อ
แม่ว้ายกินอะไรเหรอลูกเดี๋ยวหนูไป
ซื้อนมให้แม่วาวันละสองกล่อง
ขอบคุณนะ อะไร เดี๋ยวหนูไปเที่ยวมันไปขอ
ที่โรงเรียนมันไม่ให้อะไรเลย
บ้านป้าก๊อฟอยู่ตรงไหนอะบ้านป้าก๊อฟ
หน้าบับเบิ้ลไง
เหรอ
โอวัลติน แต่ร้านชอบกินโอวัลติน ก็คือโอวัลตินแบบมันเปรี้ยว
แหม
อืมใช่เลย
แล้วพี่เพื่อนออกมาให้อะ เหรอ
ไม่แล้วมันให้เราซื้อทำไม มาวันละสองกล่องสองกล่อง
เผื่อไว้ไงเปล่า แต่นมโรงเรียนมันก็ต้องมีให้กินอยู่แล้วไง
อะไร ไปหรือเปล่าโรงเรียนอ่ะ
ไปกับแพรวาไหมอ่ะ น้องไปกับแพรวาไหมอ่ะโรงเรียน
อืม อืมต้องไปอยู่กับทุกคนบ้างได้กินทุกคน
ได้ไปไหมลูก
ไปค่ะ
โอ้ เดี๋ยวก็ได้ตอบแล้วปีน่ะ
ข้าวตอนนี้ครับ
แพนด้าเอากระเป๋าอันนี้ไปด้วยนะ
ปีหน้าก็เป็นแพนด้าแพรวาก็เป็นกหนึ่ง
แพนด้าเอากระเป๋าเอาไปด้วยนะโอเคไหม
หรือมันมีอนุบาลสี่
เอากระเป๋าไปด้วยไหม
อืม
ยายไปไหม ยายไม่ไปยายแก่แล้ว ยายต้องขายของยายกินข้าวเหรอยายกินข้าวเหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนนะน้อง
อ๋อ
มันมืดอยู่นะ
อืม รู้เหรอ
มื้อเช้า
แล้วหนูอ่านกอไก่ได้ยัง
เย็นกว่าพี่อีก กินกับอะไร
อยากอ่านกอไก่ให้ฟังหน่อยแพนด้า อิ่มแล้วเหรอ
กอไก่เด้อกอไก่เด้
อ่านกอไก่ดูสิ
เออนะกอไก่
จะเอ๋ จะเอ๋
เดี๋ยว
จะเอ๋
กอไก่ก่อนแล้ว
อ้าวกอคอแล้วจะกลืนข้าวได้ไหมเนี่ย
กอไก่กอไข่ก่อนแล้ว
ไหนกอไก่ยังไง
บอก
เป็นไง
ใจเลย
เป็นไง
ใจเลยจอดใจเลย
ถ้าเอาไปไอจะไปนอนสิ
ว้าไป ไปวานั่งงั้นอ่ะวานั่งตรงๆนี่
ไปนอนเด้อ ไปนอนเด้อ
เออ
อ่า
กินยา
นั่งดีๆลูก
เอาอิ่มแล้ว เอาอิ่มแล้ว
หนูอยากยาย
อ๋อ
แล้วรักใคร
วันนี้กินพร้อมหน้ากัน
รักพ่อรักแม่รักพ่อรักแม่
เออ
รักพ่อ
พ่อแต่จะดื้อ ดื้อมึน
ตอนนั้นก็กินยากินยาก่อน
ดื้อมึน มาไปถึงน้ำ
อะไรอีกอ่ะ
อาจารย์เกียรติไหมอาจารย์เกียรติไหม
กินยา
อะไรอีกอ่ะ
อืม
อะไรอีก
อิ่มแล้วเหรอเนี่ยคนนั้นอิ่มแล้วเหรอ
อะไรอีกอ่ะ
คนนั้นอิ่มแล้วเหรอ
อาบน้ำเลยแล้วนอนระวาด้วย
เนี่ยดูโทรศัพท์ไม่ได้นะ
อะไร อีกอ่ะ
นี่ตื่นแต่เช้านะ
อะไรอีกอ่ะ ชอบไปเถอะ
หัวเหม็นแล้ว
ใจเย็นๆ
ชอบไปเถอะ
พี่สาวให้ตอนอาบน้ำกระเป๋า
พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้านะ
เหงื่อ
หัวเหม็นแล้วเหรอแค่ว่า
อู
พรุ่งนี้วันจันทร์นะ
้
เหงื่อ
เปิดเทอมใช่ไหม
พรุ่งนี้เช้าก็สระผม
ถ้าสระตอนเย็นมันเป็นน้ำแอร์ตัวนี้
อืม
จ๊ะเอ๋
หมา
จ๊ะเอ๋
หมามันหอน
จ๊ะเอ๋
ยาสระผม สบู่นีโอของยายก็เล่นหมดเลย
อืม
สบู่ยาสระผม
อืม
ยายเพิ่งซื้อมาบีบหมดอีก
อืม
สุดยอดแอบเข้าไปบีบเล่นนะ
บ๊ายบายเลยเลิกปิดคลิปแล้วบ๊ายบายเลยเลิกบ๊ายบายกันแล้วบ๊ายบาย
โอ๊ยหัวจับอะไรเมื่อกี้จับ
บายบาย
ยกมือบ๊ายบายยกมือบ๊ายบายกันแล้วปิดคลิปแล้ว
จับไข่
ปิดคลิปแล้วบ๊ายบายยกมือบ๊ายบายแล้วแพนด้า
แล้วเอิญมันก็ไปบีบอะไรของเล่น
แพนด้า
อะไรอ่ะ
ยกมือบ๊ายบายแล้วปิดคลิปแล้วบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
แพรวาไปบีบอะไรของแม่เล่น
บ๊ายบายเนี่ยทางนี้
อยู่ในห้องน้ำอะยา
ทางนี้บ๊ายบายยกมือบ๊ายบาย
มีอะไรไม่รู้
เร็ว
บายบาย
บ๊ายบาย
ครีมกันแดดแน่เลย
บายบายพ่อ
ของเล่นในห้องน้ำหลอดสีส้ม
เออ ปิดคลิปแล้วนะ
แม่ก็ไม่รู้
ตัวก็ไม่รู้
จบแล้วมือสมัครเล่น
เอาเล่นหรือเปล่า
ช่อง YouTube ช่องใหม่ แพนด้าแพรวา
กลับเลย
เออเพิ่งหัดทำ
พ่อไม่กลับเลย
เพิ่งหัดทำเลยเนี่ย
พ่อไม่กลับเลย
อ่า
แม่ไม่กลับเลย
อะไรนะ
แม่ไม่กลับ
บ๊ายบายกันบ๊ายบายกล้องกันบ๊ายบายกล้องกันบ๊ายบาย
ไม่ แม่ไม่กลับ
อะไรวะ มันก็ยังกินอยู่
ดีแล้วไม่ชอบเยอะ
ยังกินกล้องยังกินงาบๆอยู่ ยังกินงาบๆอยู่ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
ไปแล้วกันหมดแล้ว
การ์ตูน
แม่
แพนด้าทำอะไรอ่ะ
จะหลับเลย
น่าจะทำ
ขนาดนอนทั้งวันนะเนี่ย
เสร็จแล้วนะปั๊บ
ไม่ชื่อ so
อ้าว หมดเลย
ไม่มีที่สุด
เขียนตู้หมดเลยอ่ะ
ไม่ คือตัว
เขียนตู้หมดเลยอ่ะ
ไม่
ไม่รู้ วาดรูปอะไรวาดรูปอะไรนะ โอ้ โดนด่าแน่ๆเลย โดนด่าแน่ๆหนังบ้าน เขียนอะไร เขียนมันหมดทางหมดแล้ว ดูดิ อ่านหนังสือไป นี่โรงเรียนอย่าไปเขียนนะจะเขียนตู้เตอร์พังหมดแล้วเขียนรูปอะไรรูปอะไร หายหมดแล้ว
อันนี้ลูกกระสือ
โอ้โหเดี๋ยวกลัวผีอีก เอาอะไรหมดเลย นี่ก็มาเขียนอีกอ่ะเข้าไป
เขียนอันนี้ไหมอ่ะ
เขียนในกระดานน่ะมีกระดานอยู่เขียนไป
เฮ้ยลูกผี
เขียนทำไมตู้ผนังบ้านอ่ะ
นี่นะ การ์ตูนการ์ตูนมันมีจริงนะ
นะ หนังบ้านไปเขียนทำไม
การ์ตูน
เตรียมตัวอาบน้ำนอนแล้วป่ะ
ไม่
2-3 ทุ่มแล้ว
ไป เราไปอาบน้ำกันเถอะไหมน้อง โอเค เพราะว่าเขียนเอาไว้ไม่กว่าหนูจะ
เตรียมตัว ให้พ่ออาบให้นะ ให้พ่ออาบให้ป่ะเตรียมตัว
ไม่
ไปป่ะ นอนละเดี๋ยวหลับนะอย่านอนนะ
ไปตัดเลย
อาบน้ำก่อนนะ อาบน้ำก่อนนะค่อยนอนนะ
ฉันจะมาไปว่า